เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของมือใหม่ แล้วก็สายดองทุกๆท่านเลยนะครับผมที่กำลังรอเปิดโทชิโร่เปิดงิน เปิดเคมปาจินู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ว่ามันมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ ที่สายดองเนี่ยต้องรู้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยครับอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาการดองไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือแม้กระทั่งของที่เราควรจะได้แบบไวกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยกลับช้ากว่าซะอย่างนั้น เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีคำตอบให้ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100%นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม Bleach Soul Resonance กับทางไลซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือทางฝั่งของระเบียง หรือว่าตัวตาประทับนั่นเองสำหรับคนที่ดองรอตัวใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ต้องใช้มันเลยนะครับผม บางคนอาจจะเก็บไว้สักประมาณ 10 อัน 20 อันอะไรทำนองนี้ หรือเอาให้มันถึง 99% หรือเต็ม100ก็ได้ โดยที่ไม่ต้องกดลงอีกรอบนึงเนี่ย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับคนที่กำลังรอเปิดโทชิโร่อยู่นะครับ หรืออาจจะหาตัวใหม่ๆอยู่อะไรทำนองนี้ เพราะว่าในส่วนตรงเนี้ย มันจะมีการ์ดใหม่ๆเนี่ยแทรกเข้ามาหรืออาจจะเพิ่มขึ้นมาด้วย ตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์นะว่าจะ 100% ไหมนะครับ แต่ว่าให้ฟังหูไว้หูก็แล้วกัน การ์ดโทชิโร่เนี่ยก็จะเข้าเพิ่มขึ้นมาเป็น 6 ดาวชิ้นถัดไปใช่ไหมครับ ใกล้ๆกับตัวการ์ดอิจิโกะเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดองไว้มันมีโอกาสอะไรบ้างที่เราจะได้ไวกว่าคนอื่น สมมุติว่าเราดองแล้วเราลงไปเนี่ย มันไปออกโทชิโร่มาพอดี เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ไปฟรีๆเลยนะครับผม1ใบด้วยกัน แต่ปัญหาก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยนะครับผมว่าเราจะออกหรือไม่ออก แต่ก็ดีกว่าเราเนี่ยลงไปนะครับ แล้วออกแค่การ์ดที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือเวลาแค่ประมาณ 6-7 วันเท่านั้นเนี่ยโทชิโร่ก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรายังฝืนหรือว่าลงต่อเรื่อยๆเนี่ยเพื่อหาอันอื่นเนี่ยเผลอๆมันไม่ได้ออก 6 ดาวนะ มันออก 5 ดาวพรวดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าเรา fail เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรรอให้มันมีการ์ดเยอะกว่านี้ โอกาสที่เราจะได้ 6 ดาวเนี่ยก็สูง หรือแม้กระทั่งใครที่ได้แบบการ์ดที่ไม่ได้ใช้อย่างผมไม่ได้ใช้โทเซนอย่างเงี้ย ผมก็สามารถที่จะเอาไปย่อยได้ แต่การย่อยเนี่ยค่อนข้างลำบากแล้วก็ทำใจยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าการย่อย 1 ชิ้นเนี่ยมันจะให้เศษอันเนี้ยมา 1 อัน อันนี้คือ 5 ดาวนะครับ ถ้า 6 ดาวจะเป็นอีกสีหนึ่ง แล้วเราต้องใช้เศษอันเนี้ยทั้งหมด 5 ชิ้นในการเลื่อนขั้นเป็นเลเวล2แบบเนี้ย อันนี้คือ 1 ขั้น อันนี้คือขั้นที่2นะครับ ผมต้องใช้ใบซ้ำจากการเปิดได้ตัวอื่นเนี่ยมาเลื่อนขั้น เพราะว่าใบของอิจิโกะเนี่ยผมไม่เคยเปิดได้จากตู้นี้เลย ในส่วนเรื่องที่2นะครับ ก็คือทางฝั่งของพลังงานหรือว่า แต้มวิญญาณนั่นแหละ มีหลายคนนะครับในไลฟ์บอกว่าเริ่มเตรียมตัวดองกันแล้ว เพราะว่ามันกักเก็บปริมาณไว้เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,000 เลยนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีหลายคนที่ดองไว้มันเหตุผลง่ายๆเลยก็คือ เราจะเอาพลังงานพวกนี้เอาไว้ใช้ในการลงด่านมิติกลายพันธุ์ตรงเนี้ย เพราะว่าเราเนี่ยพอถึงเลเวล 45 เนี่ยเราจะปลดล็อกขั้น 3 ได้ แล้วก็จะได้ที่เป็นระดับสีทองนะครับ ซึ่งน่าจะดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันอาจจะออกน้อยนิดนึง ถ้าเกิดใครที่รอถึงเลเวล 55 เนี่ย ก็อาจจะออกเยอะกว่า แต่นั่นแหละครับเลเวล 55 เผลอๆเนี่ยประมาณ 4-5 วันยังไม่ถึงด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสได้จากตรงเนี้ยส่วนหนึ่งนะครับ เขาก็เลยดองกันเยอะหน่อย เนื่องจากว่ามันใช้ทั้งหมด 40 แต้มใช่ไหมในการเก็บเราก็ดองรัวๆไปเลยครับผม ดองตรงนี้ 1 อัน ดองตรงนี้ด้วย อย่าให้มันเกิน1,000นะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวโทชิโร่เข้า เราจะได้มีเศษประทับให้เขา แล้วก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดความสามารถด้วย อย่างเช่นตาประทับเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเราเนี่ยหาแค่สีทองแล้วจบนะครับผม มันต้องหาไส้ในอีก ซึ่งยากมากๆกว่าผมจะได้ไส้ในมาใช้นะครับ เนี่ย อย่างเช่นเซตอิจิโกะอย่างเงี้ย บางคนต้องการเรื่องของโบนัส damage สายฟาดฟันมากขึ้น มันก็จะมี stat ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะโหดหรือไม่โหดก็ขึ้นอยู่กับ status พวกนี้ด้วย หรืออย่าง damage critical พลังโจมตีเอยอะไรเอยซึ่งพลังโจมตีเนี่ยก็ใช่ว่าจะหาแค่แต้มอย่างเดียวนะ ต้องหาเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ถึงจะมีความสามารถที่โหดเข้าขั้นมากกว่านี้ เท่านั้นยังไม่พอนะ ยังหาในส่วนของอัตราชาร์จ ulti ด้วยนะครับ หรือว่าความสามารถในการกด ulti ได้เร็วขึ้นอีก หลายๆอย่างเนี่ยเยอะไปหมดเลย แต่ว่าโทชิโร่เนี่ยรู้สึกเหมือนจะต้องเป็น damage ผิดปกตินะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของน้ำแข็งกัดด้วยนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข้อควรรู้แล้วกันมากกว่าข้อควรระวังนะครับ ก็คือในเรื่องของโซนแลกเปลี่ยน มันจะมีเหรียญโคบานอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเหรียญโคบานเนี่ยเราสามารถหาได้จากการลงหอทำกิจกรรมเอยอะไรเอยรวมถึงการทำแต้มคะแนนด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเราสามารถซื้อแกนประทับได้แบบฟรีๆเลย ให้มันครบ 10 แกนเนี่ยเพื่อที่จะได้อัปเกรดจาก 5 ดาวขึ้นเป็น 6 ดาวได้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดเศษตาประทับนะ ซึ่งผมอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่แนะนำให้เราซื้ออะไรเรื่อยเปื่อยแบบนี้นะครับ อันนี้คือผมเนี่ยซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีนะ ตอนแรกคิดว่ามันไม่ได้เอาเข้ามาครับ ก็เลยไม่ได้เก็บไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเงินหรือว่าพวกเหรียญตาประทับเนี่ยที่เราสามารถหาได้จากการลงดันเนี่ยแนะนำว่าสายฟรีเนี่ยไม่ต้องซื้อนะครับ ไปซื้อแค่อันนี้ก็พอ ส่วนสายเติมเนี่ยจะซื้อเลยก็ได้ แต่ผมคิดว่าการเอาเหรียญโคบานไปซื้อน่าจะไม่ค่อยดี ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใช้เพชรซื้อให้มันจบๆไปเลยก็ได้นะครับ 30 ครั้ง cooldown 3 วันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ ตรงเนี้ยซื้อเก็บไว้อะดีเลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะเลื่อนขั้น ตาประทับสักอันนึงให้มันเป็นเลเวล6แบบเนี้ยนะครับก็ต้องใช้เหรียญนั้นในการเลื่อน แล้วก็ต้องปลดล็อกเพิ่มด้วยนะครับผมเห็นไหมแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะพอเราอัปเกรด6ดาวเสร็จปุ๊บเนี่ยเรายังสามารถที่จะขัดเกลามันได้ด้วย สร้าง damage เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องใช้ 6 ดาวอันซ้ำแบบหน้าเดียวกันออฟอะไรก็ได้เอามาอัพยังไงตรงเนี้ยก็สำคัญสำหรับสายฟรีอยู่แล้วนะครับเก็บไว้เรื่อยๆ แล้วพลังของเราเนี่ยก็จะโหดขึ้นมาแน่นอน และเรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือทางฝั่งของตั๋วกาชานี่แหละสำหรับใครที่ดองเพชรไว้ ยังไม่ได้กดซื้อตั๋วเนี่ยก็ไม่เป็นไรถือว่าเราเข้าใจกันได้นะครับ อันนี้ไม่มีความเสี่ยง แต่ว่าตั๋วเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดองไว้เยอะๆแบบประมาณสัก 4-5 อัน 6-7 อัน หรือว่า 30-40 นะครับ มันจะมีข้อควรระวังตรงเนี้ยนิดนึง แต่ผมไม่มั่นใจว่ามัน 100% ไหมนะ เพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูเหมือนเดิมนะครับ สิ่งนั้นเนี่ยก็คืออันนี้เลย ให้เราสังเกตเรื่องของตั๋วดูนะ แล้วก็อันนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองซูมภาพให้ เราจะเห็นว่าตั๋วของฮิซึกายะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ซึ่งในตอน test CBT เนี่ยตั๋วเป็นแบบนี้เลย แต่ตอน Open Beta ตั๋วมันเปลี่ยนนะครับ เป็น ticket แบบเปลี่ยน ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าระหว่าง 2 ชิ้นเนี้ย อะไรเนี่ยมันจะเข้ามาหรือว่ามันแค่เปลี่ยนแพ็กเกจให้มันดูสวยงามเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ชัวร์นะ เรื่องของข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเสี่ยงก็เปิดไปเลยให้มันหมดหมดไปนะครับ แล้วเก็บเพชรเอา แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเสี่ยงก็ลองเก็บไว้ดูก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ